สวัสดีค่ะ สวัสดีกับคอนเทนต์และหัวข้อใหม่นะคะของช่องของเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Special Match Love by TWINFLAME ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีหัวข้อใหม่เป็น playlist ใหม่นะคะ สามารถชมย้อนหลังหรือว่าชมสดได้ ถ้าใน YouTube จะตั้งเป็น playlist ให้นะคะ ชื่อ playlist ว่ากุมรักกุมใจ กุมภากุมรักกุมใจ ชื่อประมาณนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ฟังที่เป็นผู้หญิงผู้ชายเพศสภาพใดนะคะ คุณอยากจะรู้หัวจิตหัวใจของตัวคุณเองในตอนนี้ว่ารู้สึกกับความรักตัวเองอย่างไร แล้วคุณรู้สึกกับเขาอย่างไร เขาหรือเธอ หรือว่าเขาหรือเธอของคุณเนี่ยค่ะ คนที่เป็นที่รักของคุณ ที่คุณหมายตาไว้ ที่คุณเล็งไว้นะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร คือชีวิตของคุณเนี่ยที่แยกกันไปอะค่ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่นอน เพราะถ้าอยู่ด้วยกันจะไม่ได้มาชมคลิปแน่นอน ต้องสวีทกันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้อาจจะมีเหตุอันใดนะคะ ไม่ว่าจะต้องแยกกันเพราะอะไร separation ทาง Twin Flame หรือว่าเป็นคู่ในรูปแบบอื่นๆ เป็นแบบใดก็ได้นะคะ ที่ตอนนี้คุณอยากจะฟังความคิดความอ่านของเขาหรือเธอ เราก็จะมาฟังกันในหัวข้อนี้นะคะ วันนี้ก็เริ่มฤกษ์งามยามดีขึ้น 1 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เป็น timeless นะคะ เป็นกฎแรงดึงดูดของคนที่อยากจะฟังความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง หรือคนที่คุณคบหาอยู่ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครสถานะใดดูได้หมดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเริ่มกันเป็น EP แรกค่ะ เราก็จะใช้ 3 สำรับนี้ แต่ว่าไม่ใช่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ เป็นพลังงานโดยรวม เดี๋ยวเราจะมาดูกันสนุกๆค่ะว่าเขาหรือเธอคิดอย่างไรอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คิดถึงคุณบ้างไหม หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะทั้งคู่เนี่ยเป็นไปในทิศทางใดมาเดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ สนุกสนุกนะคะ ไม่ต้องยึดติดยึดโยงว่าเป็นเหตุการณ์ของคุณหรือของใครนะคะ ฟังเป็นความบันเทิง แล้วก็เป็นไกด์ไลน์แนวทางในความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกัน สักครู่นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นเดือนเนาะ เริ่มต้นเดือนด้วยความรักความสุขกันนะคะ เป็นเดือนจริงๆไม่ใช่เดือนแห่งความรักหรอก แต่ว่ามันมีวันที่ 14 กุมภาอยู่ในเดือนนี้นะคะ แล้ววันที่ 14 กุมภาพันธ์เนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นวันแห่งความรัก แต่ว่าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคนที่ชื่อ Saint Valentine นะคะ เป็นชื่อของเขาชื่อว่า Saint Valentine ที่เขามีเหตุการณ์เรื่องราวของเขาอะค่ะ ที่เขาจะต้องเสียชีวิต แล้วเขาก็ได้ถูกขนานนามนะคะว่าเป็น เทพเหรอ เหมือนไม่ใช่เทพแบบว่าไม่ที่ไม่ใช่คนน่ะ เป็นบุคคลเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาได้ลงมามีเรื่องราวในชีวิตของเขา แล้วเขาก็ได้ขนานนามว่าเป็นเทพแห่งความรัก เป็นบุคคลที่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก แล้วเขาต้องเสียชีวิตไปด้วยความที่เขามีความรักอันแรงกล้านะคะ เขาก็เลยได้ชื่อเนี้ย มาเป็นวันแห่งความรัก ก็คือ Valentine's Day เป็นวันของวาเลนไทน์ เพราะเขาชื่อว่า Saint Valentine คุณชื่อวัน คุณคนนี้เขาชื่อวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ลองไป search หาดูเอานะคะ เขาชื่อวาเลนไทน์แล้วเขา มีประวัติเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ก็เลยถูกตั้งว่า 14 กุมภาเนี่ยเป็นวันของวาเลนไทน์นะคะ วันที่ทุกคนเนี่ยจะมาให้เกียรตินะคะ ให้ความรักแล้วก็มามีความรักให้แก่กันสืบเนื่องมาจนทุกวันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูสำรับแรกว่าความรักของคุณสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรก่อนนะคะ เอาสถานการณ์ของคุณก่อนตอนนี้ Ground Dog Spirit นะคะ Time to let go สถานการณ์ของความรักของคุณตอนนี้ได้เวลาที่จะขับเคลื่อนค่ะ ไปต่อได้นะคะ เป็นความรักที่ มีความ รักเชิงบวกอะคุณมีจิตใจแห่งเป็นความรักให้กับเขานะคะ เอาง่ายๆความรักของคุณมันค่อนข้างที่จะน่ารักบริสุทธิ์ แม้ว่าตอนนี้มันจะมีความทุกข์ความเครียดในตามประสาของทางโลกก็ตามนะคะ ว่ามันจะต้อง แยกจากกัน มันจะต้องผิดหวังไหม มันจะอะไรไหม มันเป็นเรื่องขององค์ประกอบโดยนอกของการที่เป็นรักโลภโกรธหลง แล้วการเป็นมนุษย์ เป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นการที่เกิดมาเพื่อมีความรักกันนะคะ ทางโลกเขาจัดสรรไว้ยังไง มันจะมีความคิดความรู้สึกในทางนั้น แต่ถ้าทางด้านความรักทางจิตวิญญาณของคุณและเขาหรือเขาหรือเธออะ คุณและคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ คือกำลังจะบอกว่าจิตวิญญาณของน้องตัวคนนี้ค่ะ เขามีความรักอันสดใสเห็นไหมคะ เขาถือขนมที่เป็นรูปหัวใจ แล้วเขากำลังเมียงมอง เขากำลังสูดดม เขากำลัง ตะมุตะมิอยู่กับความรักของเขา สถานการณ์ของคุณและคนที่คุณนึกถึงนะคะ เป็นความรักที่กำลังแบบว่า มีความรักที่น่ารักอิ่มเอมอยู่ในหัวใจนะคะ ไม่ว่าจะอยู่หรือ ไม่อยู่ด้วยกันก็ตาม แต่คุณคิดถึงกัน เขาก็คิดถึงคุณนะคะ คุณก็คิดถึงเขา Time to let go เวลานี้แหละ เป็นเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน หรือแม้แต่ว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้ว พัฒนาความสัมพันธ์อยู่ เวลาที่คุณจะได้รักกันน่ะ มันกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องความรักของคุณให้ฟังในวันนี้ สำหรับคนที่ได้หัวข้อนี้ คุณคือเจ้าของคลิปนี้นะคะ แต่ว่าให้เลือกใช้แต่ข้อความที่ดีๆเท่านั้น มาดูซิว่า คุณเนี่ยคิดอย่างไรกับเขา เดี๋ยวให้ไพ่ไอซิสนะคะ เทพแห่งความรักความเมตตา เทพีแห่งความรักความเมตตาเล่าเรื่องสิว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา นะคะความรักของคุณขับเคลื่อนไปต่อได้นะคะ ตอนนี้ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร แม้ว่าจะมีคุณก็แก้ไขกันได้ด้วยความรัก ความคิดถึงของกันและกันระหว่างคุณกับเขานะคะ Stay true and be in your power Orisis and Isis Lord and Lady of Divine Authority May Magic and Ritual ไพ่ใบนี้กำลังจะสื่อสารว่า เมื่อกี้คำถามคือ คุณคิดอย่างไรกับเขาใช่ไหมคะ ตอนนี้จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณของคุณน่ะกำลังจะบอกว่าให้คุณอยู่กับเรื่องของความเป็นจริง และทำตัวเองเนี่ยให้อยู่ในพลังที่สูง พลังอำนาจ พลังความรักนะคะ คุณต้องเติมพลังแห่งความรักเข้าไปในตัวคุณ เพราะคุณจะต้องเป็นฝ่ายขับเคลื่อนตัวเองให้มีชีวิตอยู่ในพื้นที่หรือว่าเส้นทางของความรักค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดถึงเขาอย่างไร สถานการณ์ตอนนี้จะราบรื่น หรือว่าจะมีอุปสรรค หรือว่าจะมีเหตุอันใดให้คุณต้องคิดมากคิดมายนะคะ จงอยู่กับความเป็นจริงค่ะ stay true อยู่ในเรื่องจริงว่าเฮ้ยตอนนี้ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณอย่าไปคิดมาก คุณต้องอยู่กับความเป็นจริง ว่าเฮ้ยตอนนี้โอเคเราต้องแยกจากกันอยู่นะ เอ๊ะหรือว่าเรายังไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือเราเพิ่งจะรู้จักกันเองอะความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ เราอย่าเพิ่งไปปรุงแต่งว่าแล้วมันจะยังไง มันจะดีไหม มันจะสำเร็จไหม เขาจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นการที่เราไปสร้างกฎแรงดึงดูดในหัวสมองของเราเพื่อดึงดูดเหตุการณ์อันที่เราคิดมากคิดมายเข้ามา และเราก็จะไปทำให้ตัวเขาเนี่ย คนที่เราคิดถึงหรือเธอเนี่ย ไปเกิดสถานการณ์เป็นอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นเราต้องปรับที่ความคิดของเราและอยู่กับความเป็นจริงว่าตอนนี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้เราก็ยังรักกันดีอยู่ หรือตอนนี้เราเพิ่งเริ่มจะรู้จักคบกัน โอเค ฉันจะมาเติมความรักให้กับตัวเอง ฉันจะทำตัวให้ฉันเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก เป็นของขวัญให้กับตัวเอง แล้วมันจะได้เป็นของขวัญและคนที่น่ารักให้กับคนที่คุณคิดถึงอยู่ด้วยนะคะ เทพแห่งการเมตตาไอซิสอะกำลังจะบอกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจะมาจากตัวคุณ ความรักจะดีหรือไม่ดีเนี่ยเริ่มจากที่เรานะคะ เราเป็นความรักให้ตัวเองหรือยัง ไพ่ใบนี้กำลังจะสื่อสารว่าคุณสามารถ ฝึกฝนเรื่องของ Magician แล้วก็จิตวิญญาณนะคะ คือเรื่องของ Magician มันจะเป็นคำศัพท์มันก็คือนักเล่นมายากลเล่นแร่แปรธาตุเนาะ แต่ในความทางจิตวิญญาณคือเราต้องรู้จักคิดดึงดูด ปรับอารมณ์ความคิดนะคะ ให้เป็นความถี่ที่สูง เพื่อที่เราจะได้อยู่ในสถานการณ์ของความรักที่มันดึงดูดคนที่น่ารักเข้ามา ถ้าเราอยากให้เขาหรือเธอกลับเข้ามา หรือเห็นใจ หรือสถานการณ์ดีขึ้น หรือราบรื่นขึ้น หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะต้องเริ่มที่ตัวคุณ คือคุณจะต้องมีความคิดหรืออยู่ในช่องทางที่เป็นความรักก่อน คุณอย่าไปคิดมาก อกหัก หรือว่ากังวลระแวงไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วเขาล่ะ เขาคิดอย่างไร เดี๋ยวเราจะใช้สำหรับนี้ในการดูว่าตัวเขาเนี่ย หรือเธอนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนที่มีประเด็นหรืออยู่ในสถานการณ์นี้ เขาเป็นอย่างไรล่ะ แล้วเขาคิดอย่างไรอยู่นะคะ Honor your agreement Mission Motion ตอนนี้เขากำลังอยู่ในห้วงอารมณ์ของเขาอยู่ อาจจะเป็นการที่คุณseparation กันไป เพื่อที่จะแยกกันเติบโตในเส้นทางของความรักการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การพัฒนาตัวตนให้ดีขึ้น อยู่ในช่วงของการพัฒนาตัวเองนะคะ เยียวยา healing เขาคิดถึงคุณ เขาก็รู้สึกถึงคุณ เขาจึงอยากจะพัฒนาตัวของเขาเอง เขากำลังอยู่ใน mission in motion นะคะ จักรวาลและ higher self ของเขาก็นำพาเขาไปอยู่ในช่วงแห่งความคิด ห้วงของการทบทวน ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เขาเผชิญมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตเขาหรือความรักของเขาและคุณ หรือเธอคนนั้นนะคะ เขาก็มีการที่อยากจะพัฒนาเติบโตในชีวิตของเขาเหมือนกัน เขาอยากที่จะ มีความรักที่ดีเหมือนกัน เหมือนที่คุณคิดนะคะ แล้วเขาอยู่ในช่วงของภารกิจในการขับเคลื่อนไหวชีวิตทางอารมณ์ของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงเติบโตนั่นเอง และอีกใบหนึ่งนะคะ transformation เขากำลังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาหรือเธอนะคะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ใช้คำว่าอะไรดี ใช้คำว่าเขาหรือเธอนั่นแหละเนาะ <laughs> เขาหรือเธอกำลังอยู่ในช่วงอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขามีความสุข มีความรักอิ่มเอมอยู่ในหัวใจให้กับตัวเขาเองและกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้จักรวาลกำลังจะบอกว่าปล่อยให้มันโล่งโปร่งเบาสบาย เพราะว่าคุณมีจิตใจที่ตรงกัน คุณมีความรู้สึกนึกคิดที่ตรงกัน แม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยังกังวล ยังระแวงอยู่ ยังคิดถึงอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กันไง แต่ว่าไพ่กำลังจะบอกว่ามันเป็นช่วงที่เวลานี้แหละ คุณจะได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเองอย่างแท้จริงว่าความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อ และที่ผ่านมามันเคยเสียหายไปอย่างไร ฉันจะไม่เอามาใช้กับความรักครั้งนี้อีก ไม่ว่าจะเป็นนิสัยของฉัน ประสบการณ์ของฉัน ความคิดความอ่านของฉันที่เคยทำให้ฉันต้องมาอยู่ในห้วงแห่งความรักที่ไม่สวยงาม ฉันจะทำความรักครั้งนี้ให้สวยงาม และหากมันไม่ประสบความสำเร็จ ฉันจะเป็นคนที่รักตัวเองได้และอยู่ได้ด้วยตัวเองไปแล้ว แล้วถ้าถึงวันนั้นฉันพัฒนาจนฉันอยู่ได้และรักตัวเองไปแล้วอะความรักของฉันมันจะต้องดีตามที่ฉันเป็นและมีความสุขไปด้วยนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้จะยังเป็นคนเดิมหรือจะไม่ใช่คนเดิมแล้ว แต่คุณไม่ต้องไปคิดตรงนั้น เพราะว่าในทางกลับกัน คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีเหมือนคุณ เขากำลังคิดว่าสิ่งที่เขาเคยเผชิญมา เขาเคยมีปมปัญหาเรื่องของความรักมาเหมือนกันนะคะ แล้วเขาไม่อยากให้ความรักครั้งนี้ของเขาอะ มันจะต้องจบหรือว่าเกิดเหตุการณ์แบบเดิม เขาอยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะมีความรักที่ดีกับคุณ หรือว่าเขาจะพัฒนาตัวเองเพื่อให้เหมาะสมคู่ควรนะคะ ที่จะมีความรักดีๆในครั้งนี้เช่นกัน มาเดี๋ยวเราให้ ไพ่ สปิริตจิตวิญญาณเล่าสิคะว่า เอ๊ะ แล้ว ถ้าตอนนี้ต่างคนต่างแยกไปเติบโต การกุมภากุมรักกุมใจในเดือนนี้นะคะ จะมีเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางใด ม้าน้ำ จิตวิญญาณม้าน้ำนะคะ Sea Horse Twin Flame ของอีฉันและอีฉันเพิ่งคุยกันเรื่องม้าน้ำไป จิตวิญญาณของม้าน้ำ ม้าน้ำเนี่ยเป็นสัตว์ที่หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่เราในพูดถึงในเชิงของคนที่อาจจะยังไม่ได้รู้นะคะ ม้าน้ำเนี่ย เป็นสัตว์ที่ เขาเป็นปลานะคะ ที่รูปทรงของเขาเป็นม้า แล้วเขามีโครงกระดูกและมีกายภาพของเขาที่มีความแข็งแรงอะไรบางอย่างที่คือค่อนข้างที่จะตายยาก เสียชีวิตยากนะคะ นี่คือข้อดีข้อที่1 ถึงเขาจะเป็นตัวเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่เขาเป็นปลาที่มีความแข็งแรงในรูปทรงที่เล็กๆของเขาอะนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวผู้จะเป็นฝ่ายที่ตั้งท้อง พอเขาปฏิสัมพันธ์กับตัวเมียเนี่ย มันจะมีการ ขยายถุงออกมาเพื่อให้การปฏิสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเก็บไข่เข้ามา พอไข่ของตัวเมียมาอยู่ในท้องของตัวผู้ ตัวผู้จะเกิดการตั้งท้องนะคะ แล้วเขาก็จะมีลูกกันนั่นแหละ และพอการที่เขาได้ปิ๊งกันได้พบรักกันอะ แล้วเขา ได้มีปฏิสัมพันธ์กันนั่นแหละ มันจะเป็นปลาที่อยู่กับคู่ของตัวเองไปจนตาย ไม่ว่าใครจะตายก่อน ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตายก่อน เขาถึงจะไปมีใหม่นะคะ คือถ้าคุณมีจิตวิญญาณ เขาหรือเธอ คนที่คุณคบหามีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ย มีความรักด้วยเนี่ย หรือตัวคุณเองอะ รักครั้งเนี้ยจักรวาลกำลังจะบอกว่าเป็นรักที่มันศักดิ์สิทธิ์นะคุณ ต้องพัฒนาศักยภาพตัวตนของแต่ละฝั่งให้ดี เพราะเป็นความรักอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว เป็นการประทานพรคู่ครั้งเนี้ย มาจากจักรวาล จากดวงจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับมารักตัวเองกันทั้งคู่ เยียวยากันทั้งคู่ เพราะว่าพลังงานของจิตวิญญาณม้าน้ำเนี่ย ก็คือการที่พอคุณเจอคู่คุณแล้วครั้งนี้หรือว่าปลาที่ชื่อม้าน้ำเนี่ย เขาเจอคู่ของเขา เขาเจอรักเดียวใจเดียว เขาจะไม่เปลี่ยนคู่เลย ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ จนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ได้ตายไป เขาถึงจะเริ่มที่จะมีชีวิตใหม่ต่อไป เขาถึงจะเริ่มหาคู่ตัวใหม่ต่อ นั่นแหละค่ะ นี่คือวิถีชีวิตนะคะ ของม้าน้ำ คือเป็นการที่มีรักแท้นั่นเอง ไม่ได้เป็นเหมือนสัตว์ตัวอื่นที่เปลี่ยนคู่สลับไปมาเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเปลี่ยนตัวเมียไปเรื่อยๆ เป็นถ้าคุณมีความรักแบบม้าน้ำได้ยังไงคุณก็เป็นรักแท้รักนิรันดร์นะคะ Watch and wait เนี่ยรอคอย แล้วมองดูแบบรอคอย นะคะ แล้วก็รักเดียวใจเดียว แต่ไม่ต้องไปเครียดว่าฉันซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวฉันจะทุกข์มันไม่ต้องสนใจอะไรเลย คุณรักตัวเอง คุณให้ความรักตัวเองให้เต็มนะคะ เติมให้เต็มพัฒนาตัวเองไป และพลังงานของคุณจะส่งไปให้เขานะคะ พลังงานดีๆ อ่ะ ดูสิว่า ที่เราถามไปว่าคุณและเขาเป็นอย่างไรไปแล้ว สถานการณ์คุณและเขาเป็นอย่างไร และตอนนี้ถามว่าต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ จะเป็นแบบม้าน้ำเลย คุณได้เจอคู่รักแท้ คุณได้มีความรักที่ดีแล้วแหละ เหลือแค่ว่าคุณและเขาจะพัฒนาตัวเองไปอย่างไร ในทิศทางอย่างไร สลับพลังงานเอาเองนะคะ เพราะว่าจะได้เรียกว่าคุณและเขาคุณและเธอนะคะ Call Touch Divine Names of Power ไพ่ไอซิสกำลังจะบอกว่า ความรักครั้งนี้ของคุณและเขานะคะ ที่มันจะเป็นความรักที่ดีความรักแท้เนี่ย คุณต้องรักษาด้วยการที่มี พลัง คุณต้องมีพลังชีวิต พลังแห่งใจ พลังแห่งความรักนะคะ คุณต้องมีกำลังใจให้ตัวเองและให้กันและกัน คุณต้องหมั่นเติมเต็มกำลังใจระยะไกลให้กัน หรือว่าอยู่ไม่ได้ทางไกลแต่ว่า อยู่ห่างกันนะคะ คุณต้องหมั่นเติมเต็มผ่านหัวใจ พลังงานศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ชื่อว่าอำนาจ พลังอำนาจ แปลแบบตรงตัวขำๆนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว จักรวาลกำลังจะสื่อว่าถ้าคุณมีความรักที่เต็มล้นให้กับตัวเองอะ มันไม่ยากเลยที่คุณจะมีให้กับคนอื่น ถ้าคุณอยากจะรักกับคนคนนี้ ที่คุณคิดถึง คุณต้องรักตัวเองก่อน คุณต้องเติมพลังอำนาจ พลังความสุข พลังความสนุก พลังความรักให้กับตัวเอง แล้วคุณจะแบ่งปันให้เขาได้ ในทางกลับกัน เขาก็จะคิดแบบนั้นกับคุณ เพราะคนคนหนึ่งอะอยากจะรักตัวเอง อยากจะเติมเต็มให้ตัวเอง พัฒนาตัวเองจนแบบว่าคู่ควรแล้วถึงจะกล้าที่จะรักใคร ตอนนี้ที่ต้องแยกออกไปเนี่ย เพราะว่ามันมีเหตุที่เราต้องไปกระเทาะอัตตาตัวตนกันออกก่อน เพื่อเติมความรักความแกร่งให้กับตัวเองของใครของมัน เพื่อที่จะได้กลับมาปุ๊บอะ คุณจะไม่ต้องมานั่งขาดแคลน ให้คนนั้นเติมเต็มให้ หรือว่าต้องไปนั่งคอยเติมเต็มแต่เขาเหมือนความรักโลภโกรธหลงทางโลกที่ผ่านมา กลับมารักกันครั้งนี้คุณจะเต็มกันทั้งคู่ และกลับมาหนักแน่นเห็นไหมคะ ไพ่อันนี้เป็นพลังงาน power ส่วนอันนี้ข้างหลังเนี่ยเป็นเสาที่ค่อนข้างจะมี power มั่นคงอะ และไพ่ก็บอกว่า pillar of light เนี่ยคุณจะกลับมาเป็นแสงสว่างให้กันและกัน เพราะคุณเติมเต็มตัวเองได้ คุณอยู่เยียวยาและเติมพลังให้ตัวเองจนแน่น ทั้งเขาและคุณทั้งสองฝั่งเลยจะทำแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าจักรวาลเป็นคนส่งความรักของคุณมาให้ จักรวาลเห็นทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นทุกอย่างนะคะ soul plan ของคุณทางจิตวิญญาณของคุณเห็นความรักครั้งนี้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวล เป็นความรักอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นความรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานมาให้คุณแล้ว แปลว่าอะไรคุณไว้ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไว้ใจตัวเอง แล้วคุณต้องไว้ใจคู่ของคุณ เขาอยู่ในเส้นทางของความรักครั้งนี้แล้ว คุณไม่ต้องกังวลไป ถ้าอะไรจะเกิดขึ้นถ้ามันไม่ใช่คู่ของคุณ คุณจะไม่มีความทุกข์เลยกับการสูญเสียหรือจากไปนะคะ แต่ถ้าอะไรที่เป็นคู่ของคุณต่อให้คุณไม่ได้สนใจคุณไม่ได้อยากได้อะนะคะ มันก็จะเข้ามา แล้วก็จะกลับมาเป็นของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวหรือกังวลอะไรไปนะคะ มา เดี๋ยวเราให้ไพ่สำรับที่3นี้ ตอบนะคะ พอคุณรักตัวเองแล้วคุณเติมพลังให้ตัวเอง คุณกลับมาเยียวยาตัวเองแล้วความสัมพันธ์ของคุณ จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต Reprogram your soul เนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้เวลากลับมาชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะ กลับมาเติมพลังให้ตัวเอง ได้เวลาละที่เราจะกลับมาเรียนรู้ตัวเองอย่างเต็มๆ คือเราไม่ต้องไปโหยหาความรักที่ไหนแล้วอะเราไม่ต้องไปอยากหาคนไหนมาเป็นความรักแล้วเราปล่อยไปเลยเพราะเรามีคนนี้ละ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจะเพิ่งเริ่มหรืออะไรก็ตามแต่โอเคฉันเลือกรักตัวเองละ แล้วฉันก็เลือกรักคนนี้แหละ เอาเป็นว่าปล่อยให้เขาไปเติบโต ปล่อยให้เขาไปเยียวยาแล้วก็ซ่อมแซมตัวเขาเองเหมือนที่ฉันกำลังจะทำ เราต่างคนต่างทำ โอเค เราเลือกกันและกันทางจิตใจ เราเลือกกันและกันทางหัวใจแล้ว โอเค ฉันยอมรับความรักครั้งนี้ และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลายเป็น กลับมาฟื้นฟูจิตวิญญาณ กลับมาฟื้นฟูชีวิตของตัวเองนะคะ release ปล่อยสิ่งเก่าๆ มีความใจเย็น มีความสงบในจิตใจนะคะ เติมพลังงานความรักเข้าไปในหัวใจ เห็นหัวใจนี่ไหมคะ มีเพชรอยู่ในหัวใจ คุณกลับมาทำสิ่งนี้นะคะ แล้วคู่ของคุณ เขาก็จะทำแบบคุณเช่นกัน คุณกลับมาคิดดีพูดดีทำดีมาเติมพลังดอกไม้พลังเรนโบว์สีรุ้งให้กับชีวิตของคุณนะคะ เป็นคนที่หัวเราะสนุกสนาน Speak your truth พูดเรื่องจริง ความหมายคือให้คุณกลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดการพูดการกระทำมีชีวิตการไปเที่ยวการไปทำอะไรให้ชีวิตสดชื่นหัวใจ Express yourself ผลักดันตัวเองนะคะ ให้มันเกิดขึ้น ให้เกิดเป็นตัวตนที่คุณมีความสุขที่สุดนะคะ พลังงานนี้มันจะเยียวยาไปถึงจิตวิญญาณของคู่ของคุณด้วย ไม่ว่าคู่ของคุณจะเป็น Twin Ray Soulmate นะคะ หรือตอนนี้มีความเป็น Soulmate อยู่แต่ยังไม่ได้เข้าคู่ เพราะต่างคนต่างต้องมีชีวิตของตัวเองนะคะ และถ้าเป็น Twin Ray ก็ต้องต่างมีชีวิตของตัวเองนะคะ เพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้มาเกิดความรักให้กันและกันในรูปแบบใดก็ตาม หรือว่าถ้าเป็น Twin Flame ตอนนี้ต้องแยกกันออกไปเพื่อกระเทาะอัตตาตัวตน ปรับปรุงตัวเองนะคะ เพื่อที่วันหนึ่งจะได้มา reunion หรือจะเป็นแบบใดก็ตาม หรือตอนนี้คุณเป็นคู่กรรมกัน คุณทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณเลิกลากันไป คุณแยกทางกันไป หรือคุณอาจจะเพิ่งเจอกัน แต่ยังไม่ได้คบกัน คบกันไม่ได้ ด้วยปัญหาต่างๆ คุณปล่อยไปเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นความรักรูปแบบใด คุณกลับมาคิดดี ทำดี พูดดี เติมพลังงานให้ตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองให้ได้ และเดี๋ยวความรักเนี่ยจะถูกดึงดูดเข้ามา ในทางกลับกันทางเขาเหมือนกัน จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะซ่อมแซมให้เขาได้รักตัวเอง ปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นจากที่เป็นคู่กรรม มันก็จะกลายเป็น soulmate เป็นคู่ที่แบบดีต่อกัน มีความรักที่ดีให้แก่กันนะคะ เนี่ยพลังงานของคุณตอนนี้ พลังงานความรักในกุมภากุมรักกุมใจของเรานะคะ เริ่มต้นคลิปแรกก็คือเป็นพลังงานที่ดีมากๆ รักตัวเองเป็น แล้วก็มีรักให้แก่กันเป็น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเขาก็คิดถึงคุณ เดี๋ยวเรามาจบปิดท้ายซิว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดไปในทิศทางเดียวกับคุณไหม และความรักนี้เนี่ย มันจะเดินทางคู่ขนานกันไปได้ดีไหม Brown Bear Spirit Take time out ได้เวลาแล้วค่ะที่คุณจะลงเวลา take time take time ก็คือการลงมือทำอะไรบางอย่าง นะคะ take time คือทำเวลาเนี้ยได้เวลาที่คุณจะทำเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ตอนเนี้ย เวลาแห่งความรักตอนเนี้ย เวลาแห่งการรักตัวเองคุณได้เวลาละ ที่คุณจะเป็นอย่างน้องหมีคือเข้มแข็ง มีพลัง น่ารักไปในตัว คุณรู้อยู่แล้วว่าหมีคืออะไรน่ารักนะคะ แม้ว่าเขาจะดูดุถูกไหม มีความน่ารัก มีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่งในชีวิตเลข9ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณและคนรักของคุณ เขาก็มีศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง เขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องอยู่เช่นกัน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยก็คอยปกป้องคอยทำให้คุณเนี่ยเดินไปตามเส้นทางได้อยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ ได้เวลาที่จะลงมือ action ได้เวลา take time ในการที่จะรักษาเวลาอันมีค่าเนี้ยให้เกิดผลประโยชน์ดีที่สุดทั้งทางเดี่ยวของตัวเองนะคะ และทางที่จะทำประโยชน์ให้กับความรักที่คุณจะเป็นความรักที่ดีให้กับเขาหรือเธอ เขาหรือเธอจะคิดแบบคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ดูซิว่าเขาหรือเธอคิดแบบคุณไหมตอนเนี้ย เขาหรือเธอคิดแบบคุณไหม ว่าเขาอยากจะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะมาเป็นความรักที่ดีให้กับคุณ เลข1ค่ะ number one เป็นจิ๊กซอว์แห่งชีวิตให้กันและกัน คุณมาเติมเต็มให้กันจากที่คุณเคยเจอกันตอนที่คุณขาดอ่ะ คุณก็อยากจะมาเติมเต็มให้กัน แต่มันเป็นความรักที่แบบมันไม่ได้ถูกต้องนะคะ คือคุณอยากขาดเพื่อมาเติมเต็มให้กันและกัน คุณจะยิ่งขาดแล้วก็ พอไม่ได้เติมเต็มคุณก็จะมีปัญหาแยกทางกัน แต่ครั้งนี้ที่คุณแยกกันออกไปอ่ะ คุณไปเติมเต็มตัวเองให้เต็ม แล้วคุณจะมาแบ่งปันให้มันสมดุล คุณจะมาเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปของกันและกัน คือเติมเต็มให้มันสมบูรณ์นะคะ ไม่ใช่เติมเต็มให้การขาดหายเนี่ยหายไป ไม่ใช่เลย อันนี้เป็นพลังงานของมด มดคือการที่แบกของหนักๆไปยังบ้านไปเป็นอาหารการกินมดคือเป็นกองทัพนะคะ ที่มันมีความแข็งแรง แม้ว่าเป็นมดอะตัวเล็กตัวน้อยแต่ทำไมถึงแข็งแรงสร้างบ้านสร้างจอมปลวกสร้างอะไรได้บางอย่างเนี่ยคุณกำลังจะได้ไพ่ที่ยืนยันความสัมพันธ์ของคุณว่ามันจะรวมกันเป็นหนึ่ง แต่คุณตอนเนี้ยคุณต้องเติมเต็มตัวเองให้ได้ นะแล้ววันหนึ่งคุณจะมารวมกันเป็นหนึ่ง คุณไม่ใช่สิ่งที่ขาดหายบกพร่องมาเติมเต็มกันอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณจะเป็นเหมือนมดงานที่แข็งแรง แล้วคุณก็จะเดินเข้ามาหากันเพื่อสร้างอนาคตด้วยกัน มันเป็นจิ๊กซอว์ให้แก่กันและกันนะคะ time to collaborate นั่นแหละคุณจะได้กลับมา collab กัน มารวมกันเป็นหนึ่ง เพราะการ collab คือการที่คุณเป็นใครมาสักคนที่เติมเต็มตัวเองได้ ทั้งคู่เลย แล้วพอคุณมารวมตัวกัน มันจะเป็นการรวมตัวที่ collab กันแบบเนี้ย คือหนักแน่นเลยอะคุณ แต่ถ้าการที่ขาดอะ สมมุติคนหนึ่งมี2นิ้ว คนหนึ่งมี1นิ้วมาเจอกันมันไม่สมดุลแล้วถูกไหมคะ มันก็ต้องคอยเติมเต็มกันตลอดเวลา คอยประคับประคองกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่พอคุณมี2นิ้ว 2นิ้วมา มันคือสมดุลแล้วมัน collab กันได้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ใคร ผู้หญิงจะช่วยผู้ชาย ผู้ชายจะช่วยผู้หญิง มันจะมีความสมดุลกันเนี่ยค่ะ มันคือการ collab รวมกันเป็นหนึ่ง เนี่ยนะคะ ความรักของคุณจักรวาลอยากจะบอกว่ารอคอยเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะการที่ได้เจอได้รู้จักกันแล้วเนี่ย แล้วจะต้องแยกกันไป ไม่ว่าใกล้ไกลยากง่ายอย่างไรนะคะ ดีหรือไม่ดีอย่างไร มันเป็นการที่จะได้ทดสอบว่าตัวคุณเองอะอยากมีความรักที่ดีจริงๆหรือเปล่า แล้วคุณพร้อมที่จะมีความรักที่ดีจริงๆหรือเปล่านะคะ รักตัวเองมากพอหรือเปล่า ทางเขาก็จะถูกทดสอบแบบนี้ด้วยเหมือนกันตามที่ไพ่ขึ้นเลยว่าคุณและเขา เขาหรือเธอ คิดค่อนข้างที่จะเหมือนกัน ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรที่คุณมโนปรุงแต่งขึ้นมาเลยนะคะ จักรวาลคอยควบคุมสถานการณ์ความรักครั้งนี้ของคุณอยู่ คุณไว้วางใจจักรวาล ไว้วางใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณไว้วางใจตัวเอง ไว้วางใจในคู่ของคุณ ไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้น ทำความรักให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ในการเส้นทางรักตัวเองอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ และความรักของคุณจะถูกดึงดูดเข้ามาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ EP แรกของการที่เราจะอยู่ในช่วงเดือนกุมภา กุมรักกุมใจนะคะ ก็ฝากไว้ดูเป็น ความรักน่ารักน่ารักสนุกสนุกเอาไปปรับใช้กันนะคะ คือการรักตัวเอง รักตัวเองอย่างไร ก็คือกลับมาทำให้ตัวเองมีความสุข มาโอบกอดตัวเอง มาเติมเต็มให้ตัวเองเต็มก่อน และอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยความรักและความสุข และส่งพลังงานเนี้ยให้กับคนที่คุณรัก นะคะ และคุณจะได้รับพลังงานความรักจากเขากลับมา เพราะมันเป็นกฎแรงดึงดูดนะคะ แต่ถ้าคุณทุกข์คุณเครียด คุณหึงหวงงองแง คุณส่งออกไป มันจะได้รับพลังงานที่ไม่ดี ไม่น่าไว้ใจกลับมา มันก็เป็นตามครรลองคองธรรมที่คุณได้เผชิญมานั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ได้เวลาต่างคนต่างที่จะไปทบทวนตัวเองเยียวยาตัวเองกันอยู่ และพัฒนาศักยภาพตัวเองเพื่อที่จะกลับมาคอลแลบแล้วก็รักกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ อย่าคิดมากกับสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ก็เอาแต่สิ่งดีๆไปปรับใช้ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ